ครับ ไปรอสุวรรณนะ
เอาหูว่าเออเดี๋ยวนี้คุณยอมมีที่แล้วขาดไหนเอาได้ไหมไปบอกได้
หลายไร่ เม็ดหลายไร่ ไร่ไม่
เออมันมีเขาลงเนี่ย
ทั้งหมดนั่นสันขวาง
ไปที่
โอเคครับก็ถือว่า ได้มาฟังข้อมูลในการประชาคมสอบถามความคิดเห็นของ เจ้าบ้านนะครับบ้านป่าแฝกไต้ครับหมู่ห้า ซึ่งอันการทำงานของกรมชลประทานก็เป็นไปค่อนข้างจะ ยากนิดนึงครับในเรื่องของการทำความเข้าใจก็พยายามช่วยๆกันสื่อทำความเข้าใจให้ เจ้าบ้านโดยเฉพาะเจ้าของตีนาเปิ่นได้เข้าใจวิธีการทำงานแล้วก็ความ เหตุจำเป็นข้อจำกัดอะไรอย่างต่างๆตีมันล่าช้าพ่องตีต้องเข้าไป ใจพื้นที่อะไรอย่างพ่องก็มาทำความเข้าใจกันนะแต่สภาพโดยรวมตอนนี้ก็ถือว่าเจ้าบ้านตีมาประชุมก็ถือว่าเริ่มเข้าใจแล้วฮะหลังจากตีได้ฟังการอธิบายของช่างเปาแล้วก็ช่างเป้นะฮะเกี่ยวกับอันข้อมูลแล้วก็อันคำถามของเจ้าบ้านตีข้องใจก็ได้ถามกันไปได้ทกกันไปก็ได้เคลียร์กัน เป็นข้อๆไปละนะแต่ถ้าจะมีอะไรอย่างมาเป็นข้อข้องใจอะไรอย่างเพิ่มเติมแหมก่อนเดี๋ยวจะพยายามเก็บข้อมูลมาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้หู้ได้หันไปพร้อมๆกันแหมครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนก็ผมมีภารกิจต้องไปทำต่อนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อารุณีศรีปัญญาครับ ปัญญา
เดี๋ยวเอกสารเนี่ยเอาเอาสำเนาโฉนดกับสำเนาบัตรประชาชนนะครับถ้าคนใดส่งวันนี้บัตรตันก็ให้รวบรวมส่งที่บ้านผู้หลวงบ้าน
นะครับ
แล้วก็มาส่งที่บ้านผมก็ได้
เนี่ยก่อนเปิดเนี่ยนะนี่ เราเข้ามันอีเปิดเปิดจะพูดก่อนเข้ายังไม่ได้เพียงเลย
พูดนะ
พูดครับมันต้องมันต้องพูดนะครับเพราะงบงบประมาณมันมาตอนนี้
พูดแล้วจะมีการชดเชยอย่างนี้เปิดก่อน
ผมผม
เอาเอาชดครับข่าวไหนที่น้อง
คือคือยังว่านะครับคือ
เตรียม
เออของผมยาวเป็นสามร้อยเมตรมันจะเสียไปแต่ไหน
มันมันยาก มันยากมันยากแค่ปีเดียวครับต่อพูดถึงนะครับ
ความรู้อ่ะ มาชดเชยมันก็ได้อย่างผมก็เนี่ยเจ็ดบาทเซนผมพูดกัน
มัน
ถ้าถ้าปัจจัยผมนะหมื่นห้านี่นะผมก็พูด ต้องผมอยู่ให้น่ะ ยาวเป็นสามร้อยเมตรอ่ะ พูดที่มาพูดตอนนั้นผมก็เข้ามาเสียหายก็ผมอะไรไม่มีไป
เพราะงบประมาณมันมาช่วงหน้าฝนเลยครับเรื่องของเรื่อง
กับว่าหมดมาชดเชยงูเจ้าหน้าไผ่จะย้อนย้อนคำถามกันก็
ก็พอลงนะไปกี่วันแล้วครับ
โอ้เข้าผมได้สองเดือนแล้วครับสองเดือนวันที่หกไว้วันที่เจ็ดวันที่หกวันที่
อ่าก่อนหน้านี้เขาเขาที่ประชุมวันที่ครับ จำได้ครับ
ผมถามเจ้าหน้าไผ่จะย้อนนี่พูดนี่ ชอบข่าว ผมต้องเสีย ผมก็นั่งจะเดินหน้ามาให้พุทธ ครับ ไม่ก็เจ้านายยอมก็ผมไม่รู้นะมุสลาผมเคยช่วยกันนะ บ่ต้องบ่ต้องเลยครับ คุณจะไปคุด ตะกอนที่บ่าคุด เข้าผมสองเดือนเรายังไงล่ะ ไปพอไม่พอครับเข้าบางงานเลย จะกลมครับผมจะเข้าใส่ปุ๋ยรอบสามละ หันหน้าหันหน้าเข้าเนาะทุกคนหันนะ พอจ่าจะย้อมมานี่
ยอมแล้ว
ฮะ
ลงละยอมแล้ว
ไปย้อมไปย้อมผม อะไร อ๋อขอไอ้เกิดไอ้คำแท้ไง มันจะได้เนี่ยคุดมาเดียวเข้าเปิดเนี่ยมันตาย
ขอบคุณครับ
เซ็ตน้ำก่อนจ้ะ คุณหลวงเซ็ตน้ำใช่ไหม
นะครับ
ขอขยายเวลากันก็ประมาณขอขยายได้นี่
ตอนนี้ต้องปรึกษาทางชลประทานนะครับ
ขยายเวลากันผมจะพูดพูดหามุสลาว่าผมนะ
เรา เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าคุณมาพูดกับเขาแบบนี้นะ
ถ้า ลองลองหารือกัน
จากหน้าครับ
รอว่า ว่ามันเรื่อง แล้วจะพูดเอา จะพูดฤดูเดี๋ยวนี้เพราะมันตัดผมประมาณ
คุณหลวงไม่พูดง่ายนะที่นะยอมง่ายเป็นป้า
โอเคครับก็ เกือบจะจบสวยแล้วฮะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นแหมหนึ่งปัญหาที่อัน อ่าตั้ง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นนายก อะไรอย่างเพราะว่าเป็นได้ยินเป็นนายกนายกก็ตอนนี้ก็คือเป็นทกกันไปก่อนนะฮะ เราตีข้อมูลที่ผมทราบก็คือการประชาคมชุดแรกครั้งแรกก่อนที่กรมชลจะลงไปทำงานนี่ก็มีการได้แจ้งข้อมูลให้กับอัน เจ้าของที่นา ผ่าน หัวหน้ากลุ่มไปแล้วครับว่าขอฮื้อเว้นตีฮื้อเปิ้นไว้ประมาณห้าเมตรสี่ถึงห้าเมตรบ่ต้องไป ลงเข้าปลูกเข้าอย่างเตี้ยเว้นไว้เพราะว่าจะต้องมีการเอาแมคโครไปลงนะซึ่ง ในวันนั้นที่ผมจำได้ที่ผมไปมีส่วนร่วมเนี่ยก็ เจ้าบ้านก็รับปากไว้แล้วว่าจะบอกเว้นไว้แต่บางรายก็บอกว่าบ่เป็นหยังครับคือเจ้าบ้านเนี่ยไปก่อนนะเนี่ยไปก่อนนะถึงเวลาเนี่ยไม่ได้ก็ลงทำได้เลยโดยเฉพาะ เขตสีถ้อยนะปะหลวงดมนะผมอยู่ในเหตุการณ์ตัวนะผมว่า แต่นี่มันคนละเขตกับปะแฝกนะครับเนาะก็ถือว่าคือเจ้าบ้านเนี่ยไปตามปกติถ้าถึงเวลางบมาเริ่มดำเนินการได้ก็ลงไปเลยเปิ้นบ่ซีเรียสเรื่องนี้อยู่แล้วครับแต่ถ้างบมาเตี้ยก็เปิ้นก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตไปได้ในปีนั้นก็ถือว่าเป็นการตกลงกันปากเปล่าด้วยนะฮะแต่ในคลิปวิดีโอที่ผมบันทึกไว้ในจุดของสีถ้อยก็น่าจะมีบันทึกไว้อยู่แต่ในส่วนของปะแฝกนี่ผมไม่แน่ใจว่าได้อู้ได้แจ้งกันหรือเปล่านะฮะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวภารกิจ ต่อไปผมก็จะมีอยู่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ